เห็นเพิ่นนะ เพิ่นไปซอยหน้าไม่เข้าเจอนี่ได้พี่น้อง ปลาตก ผักกับ แล้วกับตำมะขาม สบายดีสบายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องยามเช้าๆเนาะมื้อนี้กะอ้อหน้าพี่น้องเอ้ย อ้อหน้ามื้อนี้แข่งผลไปเลยพี่น้อง เพราะว่าคันเธอท่าคือมันยากก็คือระบิยาพี่น้องตอนเช้านี่นะ ฝนมันแห้งกระเตกแห้งเฮา อันนี้มันจะไข่แน่แล้วก็จังพาเดี๋ยวลงมาพี่น้องเอ้ยไปเลี้ยงควายคือเก่าละ สองสามมื้อมานี่พาเดียวดำหน้าพี่น้องดำหน้าเฮอน้องนะอันที่เหลือนะ ยังทันได้แล้วนะพี่น้องเอ้ย ดำกับบ่พินสองคนนะ ดำแล้ว <laughs> บอจะถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งค่ะแต่ว่าบิได้ถ่ายซ้ำ พาเดียว เฮ็ดอันนั้นมาเมื่อยๆแล้วก็กับบิมีอันกินแน่พี่น้องเอ้ยบิจังอันจะถ่ายนะก็เลยบิได้ถ่ายหลายมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้กะ ไปเลี้ยงควายพี่น้องบิได้ไปดำไห้ดำหน้ามื้อนี้นะ ไปก็บอกพินคือเก่าแต่ว่าว่าพินท่านได้เห็นมาท่านปะนี้ พอย่างไปก่อนนะเพราะว่าย่ามันสายควาย โอ้พี่น้อง โคกระเซลขนาดรถพู อื้อหือ ตกนี่ก็เลิกเติบได้พี่น้อง เขาปานขัน น้ำกะ ล้นเฮอล้นขันแล้ว น้ำไหลแล้วพี่น้องเอ้ย หน้า หน้าตัว หน้าแคมน้องเข้าหน้ากากคันบีเท้าดำเอากะย่านน้ำโทมพี่น้องถ้าเขาจะสามารถแต่ป่าแล้วก็ผ้าเดียวดำเอา เพราะว่าคันบีดำเอานะน้ำโทมแท้ๆโลด ดำแล้วแล้วก็ไข่แน่พี่น้องมันยังทันหมูมันแน่ ปลาตัวพี่น้องนี่ อันนี้โคดอันที่บพัดเพิ่น มาเฮ็ดมือนั้นนั่นละพี่น้อง อันแตนตอดตาพุ่นนั่นละตอดตอดตา เฮ็ดใหม่ได้พี่น้องตอนค่อยมาไต่ตอนนั้นนะท่านได้เฮ็ด อือหือ งามขนาดรถ ปาดเอ็ด นี่ เออมันก็พอไต่อยู่ทุกคนเอ้ย น้ำบีหลายไปเลยพี่น้อง น้ำมันลงละ ฝนตกอยู่ค่ะแต่ว่า น้ำโพยบีหลายน้ำเซหลาย อ่าตัวทุกคน เขาไถหน้าแซวๆเลย เขาจะขึ้นเลยค่ะหากับยี่หอด อันนี้ก็หน้าหน้าคน แคบหน้าเขาทุกคนเอ้ย เขาจะเลี้ยวแล้วได้ เขามาเฮ็ดน้ำหลังอี หน้าลายทงเขานะ น้องเขากามาฮอดหน้าแล้วพี่น้อง นี่มือ มืออันตัวที่เขาดำนะพี่น้องเขาดำอันนี้ ดำเอาบอลนี้มัน บอนตะกร้านี่แหละพี่น้องเอ้ยกาอันจกๆแล้วก็เอาไว้ไปแซมกลางเครื่องหน้าพูบอดเป็นว่างเป็นว่างแล้วพี่น้องมันตาย น้ำท่วมแล้วก็มันก็ตายพี่น้อง ตายเป็นเดินเป็นเดินอยู่ หลายมัดอยู่คันเอาไปแซมมันกะ เดี๋ยวไปหา เอาควายออกก่อนพี่น้องควายมันก็เยอะละ เอาไปพูกให้มันกินแถวอันนั้นพูกพี่น้องแถวทางลงเสพูกหญ้ามันหลายนะแถวนั้นนะ ไป ผูแล้วก็มาจอบดูๆเอานะพี่น้องเพราะว่าฝนมันตก ฝนตกแบบนี้นะ มันนะนะพี่น้องเอ้ยกับเฮาก็มาสายแน่ กินหญ้าก็หญ้าฝนตก แบ่แห่งกระเต็กมีอ้อเลยพี่น้องเอ้ยมีอ้อแต่อัน เถงเลยแบ่นะ อืมนั่นนี่พี่น้องเห็ดขาว กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยนะคะ เอาไปแกงอืมเดี๋ยวไปหาเบิ่งแถวหอนทางอื่นอีกพี่น้อง เฮามาย้ายควายนี่เฮามาเอาควายออกไปเห็นพวกงามอะไรนะ กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย แกงใส่ยอดผักยอดมะบกพี่น้อง เดี๋ยวไปหาตื่มอีกนะเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ได้หลายตื่ม หาเห็ดหูหนูอยู่แถวนั้นล่ะพี่น้องแกงเสื้อ อืมขนาดนี้พี่น้องเห็ดซีนก็มี แต่ว่าท่านไม่ใหญ่คักพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่อนแห้งคันเอาไปกินก็โอ้ย มื้ออื่นก่อนพี่น้องมื้ออื่นมาเอากับพอดีนะนี่มันออกนะ อันนี้ก็เห็ดซีน ไปเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งอันเลาะเบิ่งเห็ดก่อนพี่น้อง อืมขนาดหาพี่น้องเบิ่งในหน่อไม้นะไปเสื้อค่อยบีสะอ่อนนะคะเต็มหมดพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะยามนี้หน่อไม้หลายพี่น้อง ไปเสื้อก็เห็นแต่หน่อไม้นะบีมีแนวกินกับบียะพี่น้องเอ้ยหน่อไม้อยู่หน่อไม้คือทางอ้อเสมอหน่อไม้หลายพี่น้องอยู่เอาแต่หน่อไม้พี่เหลือยามนี้นะยามมันอ้อเต็มกกเต็มกอพี่น้องกันเพื่อดูเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้กินเลยพี่น้องยามแลงนะไปแบะเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มผลหากะยาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพอเอาแบะออกแล้วแล้วก็จังไปเลาะเบิ่งใหม่เลาะเบิ่งเห็ดขาวอยู่แต่ในสูงผู้พี่น้องไปเบิ่งหอนที่มันเคยออกนั่นนะบางเธอได้กินง่ายเฮาคันไม่ได้กินคันไม่ได้อันนั้นกะไปหาเอายอดผักพี่น้องมาแกงมาสิเอาพินมาบนป่าอีกแล้วทุกคนเอ้ยพาเดี๋ยวไปหาเห็ดขาวพกมลไฮนี่กะยาอ้อแล้วพี่จักมันหกละปีกายนี่อีเบะมาอันนั้นเอามาถางเอายามอันนั้นได้กินยามนี่พี่น้องเลยได้กินยอดผักหอนน่าจะอยู่เด้อพี่เลยนี่บีมีเลยพี่เอ้ยเฮามาเบิ่งอันนี้กะได้แต่เฮ็ดหน่อยเดียวนึงนะคะ <laughs> เฮามาเบิ่งบักคะกับบีมีวันนี้กินข้าวก็เถอะแกงยอดผักไปพาเดี๋ยวออกไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเพิ่นพินแมปเจอเฮ็ดซีนนะ
เบิ่งเอา
สิเลอมีแม่นเฮ็ดซีนนี่นะ
มันแข็งแล้วอัน
อ่าฮะ
ไปดูนี่
บีแม่นเฮ็ดซีน
มันแก่แล้วมันล่ะ
บีแม่น
กินเลยไหม
เฮ็ดซีนนะแป๊บนึงอีก
กินเลย
อุ้ยคิดว่าเป็นเห็ดเห็ดขาวได้เป็นเห็ดอันนี้เลยพี่น้องอยู่ในสูงเฮากาอันกินอึดแห้งพี่น้องปีนี้นะพี่เหลือก็ท่านได้อ้อพี่เหลือก็ท่านได้เป็นเนื่องจากน้ำน้ำมันท่วมไวโพดพี่น้องปีนี้ท่านได้ฮอดที่เลอซ้ำท่วมละบ่อนนี้ก็ท่านได้ลงซ้ำยังหลายอยู่น้ำกะ ปกตินะ ช่ำนี้นะฝนกำลังเยอะแบบ กำลังดีนะพี่น้อง เดือนเจ็ดนี่นะเดือนเก้าเดือนสิบน้ำท่วมแต่ละปี อันนี้เดือนเจ็ดท่วมเลย เดี๋ยวย่างย่างน้ำผ่าไปเลยพี่น้อง ผ่าน้ำไปเลย <laughs> ตอนนี้ลงสามแถวนี้ มา มาหอด มาหอดอ้อมาหอดไหเลยพี่น้องเอ้ยพาเดี๋ยวไปหานะ โถเพิ่นพี่น้องบีได้ซ้ำเพชรนะกะเดี๋ยวเรากลับมาเอายอดผักนี่พี่น้องไปแกงเซอร์คาเป็ดที่เราเอามาพี่น้องสงสัยมันขี้กระแนงน้ำเอาคาเป็ดน้ำมาอยู่ ยังบีได้ ได้น้อยนึง ได้บีหลาย เอาไปแกงเซอร์คาเป็ดพี่น้องเอ้ย เอาพอได้กินกับพ่อแล้ว เขาเขาก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มงามแล้วนี่ เขาให้นะ สงสัยยันได้เกี่ยวก่อนเข้าหน้าอยู่พี่น้องเขาให้นี่ งามก็เข้าหน้าละ เข้าน้ำเอามันงาม นี่พี่น้องเขาก็มา ขึ้นหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาหาดังขึ้นดังไผ่ก่อนมาเนี่ย ฝนกระตกมีหญ้าได้ ตกตลอด ตั้งแต่มาไม่เห็นฝนหญ้าทำไมเนี่ย หญ้ามันพี่น้องเอ้ยงามมัน เฮาก็สามารถมื้ออื่นอันนี้มา มามื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็น่าจะได้ดำหน้าแล้วพี่น้อง ดำให้มันแล้วเสียนะยันน้ำมันท่วมอีก มันท่วมอีกเนี่ยมันเนี่ย นี่พี่น้องเดี๋ยว นี่พี่น้องอันนี้ก็ คือขาเป็ดของเราเสื้อถุงมาหลายๆชั้นหนึง เอามาคิดมาพร้อมพี่น้องเอ้ยยานมันยานดียุง มาหน้ายานดียุงมาคิด ชั้นที่สองอันนี้ สามชั้น ขาเป็ดที่เก้า มาหน้าพระเจ้ายังได้กินขาเป็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ไปหน้าไปหน้าสาวหากะขาเป็ดหน้าสาวคันกะขาเป็ดไปดับหน้าซอยเพิ่นนะ เออเฮาเว้าเยอะแกงได้พี่น้องขาเป็ดนี่กะแกงเสื้อ ยอดพักเฮาพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮ็ดแล้วก็แกงอ้อเฮาเดี๋ยวนี้ ฝนตกมียุดเลยพี่น้องทีมงานเท่านั้นทางเนี้ยเลยพี่น้องเอ้ยทางมา ขาไปกระตกขามากระตก ลองเบิ่งว่าซูเปอร์ละมานเด้อนะ คอยก็ยัง ทาลุ้นทาลุ้นเบิ่ง ฝนตกแบบนี้เพิ่นก็ได้เพิ่นละได้อยู่ ไปสามคืนพี่น้องเอ้ยน่าจะได้น่าจะมานอยู่ดอก ยังอยู่เหิงได้ ไปก็มีไอ้ของไปนำพี่น้อง เพิ่นจะไปนะไม่ได้ไปแต่หึงแล้วเพิ่นว่าไปป่านะ ไปนำเดียวหั่น พาลุ้นเบิ่งนี่แหละพี่น้องว่าละมานพี่เด้อ ซื้อเด้อ ไม่ห้องนะ ซื้อมาแต่เมือง ไปเมืองไปซื้อไปซื้อกัน เครื่องขายพี่น้องเมื่อวานนี้ทางยากยะพี่น้องเอ้ยไปก็บ่ยืน บ่อยู่ท่าบ่พัดมาพัดบ่พัดถึงพอก็ละเครื่องขายค่อยก็หมด ไปบ่ยืนพาไปวานนี้ ทางก็ยะซ้ำไปเลย กันไปกับผู้หญิงผู้เดียวเสอะ ย่านแอแอนแอแอนอยู่ทาง แต่ก็มันก็ยังแห้งแน่พี่น้องเอ้ยบ้านนี้ใครแน่ก็เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เขาเว้าไปเสิร์ฟไม่ได้เลย คนอยู่ไทยบ้านนะทางน้อยนั่นบ่เยอะมาบ้านเฮาก็บ่ได้มาซ้ำ คืนเขาเว้าทางยะโพด น้ำเสกับท่านลง นี่พี่น้องบ่ปิ่นเพิ่นมา อันซ้อมอันนั้นคือพี่น้องจักซ้อมจักทีเลยเดาะบิดเอาบิดเอา <laughs> แม่นอยู่บ่ซ้อม บิดพี่พินว่า มันอ่อนอยู่บ่อันพินมันแก่บ่นะ อืม เดินแก่อยู่ เมื่อวานนี้ค่อยก็บ่พินบิได้มาหน้าพี่น้องเอ้ยดำหน้าแล้วดำหน้า ตะกร้าหน้าแล้วแล้วก็ มีได้พาเดี๋ยวมาวันนี้อีเบะมากับสแอมสองคนล้างล้างโอ้ ดำหน้ายาแล้วก็ อีเบะมาก็มีแต่เลี้ยงควายแล้วก็เสียหญ้าให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคูเป็ดก่อนพี่น้อง กินแซ่บๆโอ้กินเจ็บใจโลด มาซุยกะคันได้แล้วหน้า อันนั้นเพิ่นได้พี่น้องส่งนี่ก็ไปเห็นเพิ่นนะ เพิ่นไปซอยหน้าไม่เข้าเพิ่นไปซอยหน้ายาเพิ่น ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วเอามื้ออื่นมื้อฮื้อก็แล้ว ยามดีเฮ็ดเด้เนาะ แล้วเราก็สบายพี่น้องเอ้ยแล้วให้แล้วหน้า มาหน้าก็มาแต่เลี้ยงควายได้ซื้อเฮากัน มาแล้วหน้านะ อันนี้มีแล้วหน้าก็มาดำอยู่ดีเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้แล้วลาหมู่ปีกายนี่แล้วไหว ดำสองสามมื้อนึงแล้วพร้อมปีกายนี่ อืมทุกคน เอาน้ำเสิร์ฟก่อน อ๋อ เดี๋ยวคือมันฟดจักหน่อยเราจังเอาอันนั้นลงพี่น้อง นี่ทุกคน เฮ็ดเฮานี่ก็เอามาเสิร์ฟนี่ได้พี่น้อง เอาเฮ็ดลง ผัก ปลาโต ผักกระบอกพินเด็ดยาวก็นะ อืม ให้มันยุบก่อน มันก็เยอะเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนะคะ เยอะเปื่อยมาตั้งแต่อันนั้นพุ่นเพราะว่ามันเริ่มแก่แล้ว ถ้าถ้าเอาอันผักมันสุกแล้วก็ปรุง นี่ทุกคนเอ้ยสุกละ ตาแซ่บแล้วทุกคน ผักก็พอดีเดี๋ยวปรุงก่อนพี่น้อง ปรุงไปตักก่อนบัดนี้ นี่พี่น้องเดี๋ยวมาตักแกงก่อน ตักตักหมดเลยได้พี่น้อง เบสงสัยหาก็ได้กินหญ้าอยู่ ผลหาก็ยาตกพี่น้อง หาก็เห็น หาก็เห็นผลยาตกเดี๋ยวนี้มื้อนี้นะ ไปเดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนซ้ำนี้ได้อันกินเท่ากับมื้อนี้นะ พี่น้องมากินข้าวน้ำเดียววันนี้ กินข้าวยาแล้วก็พอเดียวไปหาย้ายควาย ตอนนี้ประมาณสิบสองโมงอะ แผลไปบ่พี่ โอ้ยพี่มากินข้าวนะ ไม่ได้บอกจะคำจะไป
มาเลยกินข้าว
แป๊บเดียวพี่น้องบ่พินนะ อยู่สูงกว่าบ่พัดละ ปีหน้ากับ ผู้ที่สูงกว่าบ่พัด แต่เก่าพอเดี๋ยวมาเลี้ยงควาย บ่พินควายสาวๆควายกับบ่พิน พอเดี๋ยวย้ายควายยาแล้วก็พอเดี๋ยวร้องเพลงสาวๆก็ถ่ายเอา คลิปน่ามีเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย คือว่า ม้วนอยู่ได้มาแต่เก่ากะ ไม่มีอันกินพอเดี๋ยวกินข้าวกับอัน กินข้าวกับพี่เลยวะพี่
ตำมะขาม
เออกินข้าวกับตำมะขาม สามหน้าหลานพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับตำมะขามแล้วก็ กินไม่มีอันกินอะไรอร่อยนี่พี่น้องจะสากับไม่มีเงินแล้วนะตอนนั้นนะ นะก็ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์ตอนนั้นนะ พอเดี๋ยวมาเลี้ยงควาย สามคน มาแล้วก็ เห็นไข่ไก่ก็พอดีเอาไข่ไก่แล้วพี่น้องมาทอดมาต้ม ก็ตำมะขาม พอเดี๋ยวไปล้ามควายอยู่พูล้ามควายยาแล้วก็ถ่ายรูป พอเดี๋ยวเต้นค่อยก็ขึ้นก็ร้องเพลง ผ่านมาไวๆพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวนึงพอเดี๋ยวเยอะมาละ เขาบอกคอนสำคัญกะ พอเดี๋ยวไปแล้วตอนนั้นน่ะไอ้คอนนะบวชอยู่ ยังน้อยๆอยู่ สำคัญก็ยังน้อยอยู่ มันมันใหญ่มาแล้วพี่น้อง ไปทางมาทางมันมาละหาเงินหาคำ รุ่นมากินข้าวกับไปเลยก็แซ่บ มานากับพ่ออยู่พี่น้องเอ้ยมาหาเลี้ยงงูเลี้ยงควาย กันท่าว่างอะนะ ค้ำไว้ยามนี้เอ้ยเผยนำกับพี่ไทย แป๊บเดียวนึงก็ค้ำ นี่พี่น้องตอนนี้ก็ค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเฮากะไปเอางูเอาควายเอาละเฮาแล้วนะพี่น้องหกโมงแล้วตอนนี้นะพาเดี๋ยวมือก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อไปสิเด้อก็อย่าลืมติดตามรับชมคนนี้เด้อพี่น้องสบายดี